บอสเอวหวาน พูดคุยกับพี่สาวในไลฟ์สดแล้วก็พี่โจโจ้ทุกคน น่ารักมากเปิดคลิปเก่าแบบ น่ารักใจฟูใครยังไม่ได้ดูไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ
ง่วงแล้ว แต่ว่าต้องตามใจเด็ก
ดังสุดๆได้แค่เนี้ย
เด็กอยากให้ดู เอออันนี้ดังแล้ว
สุพรรษาผู้รับประทานอาหารทุกอย่าง
มีชิเมโจไดด้วยใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
เอา
อันนี้ได้ยินป่ะพี่ไอ
ได้ยินเสียงดังเลย
จริงเหรอ
ไอ้ก็ต้องได้ยินยังไงเสียงดังมาก
เดี๋ยวโฟกัสปะ ฟังไม่รู้เรื่อง เอา พี่โจปิดไมค์ได้ปะ
เอา ปิดไงวะ
พี่มิ้นเมาปะเนี่ย พี่กินอะไรไปเรื่อยอะพี่หยิบไปเรื่อยอ่ะ กินอะไรกินพริกเหรอ พี่ถือพริกเหรอ
เอาเร็ว นักรีวิวมือใหม่ค่ะ มาแล้วชิมตัว
มันหนอนเลย เอ้าพูดไม่ได้เหรอ
วัว
โทษโทษโทษ
มันออกแล้ว
ออร์แกนิก
พ่อคุณ
หนึ่งสองสาม
ย่าเลย
อ่า
อร่อยเยอะเลย
หวานไหม
อร่อย
เฮ้ยอร่อยจริงเหรอไป
อันนี้ก็อร่อย
pepper
เนี่ยนะ อร่อยเลย
sweet pepper
อันนี้แบบเผ็ดที่สุดในโลก
ไม่มันเป็นดอกหญ้า
อ๋อนี่มันรวมกันแล้วอ่ะ
ตอนแรกก็อร่อย
มึงแอปเปิ้ลตัวนี้อร่อยจริงมันไม่เปรี้ยวเหมือนตัวนั้นไปกินเลย อันนี้คืออยากลองชิมอะไรเคี้ยวได้ปะ
ยา
อันนี้คือฟังรู้เรื่องป่ะพี่ โอเค
จริงเหรอ เดี๋ยวยังไงอ่ะ
ทรงมันใช่แต่ว่ามันอาจ นั่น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  ลางเข้าเฮ้ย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  ขายขาย เอา ขายไปเลยขายไปเลยขายไปเลยจะเอาไว้ในปากทำไม
ไม่เอา
กินพริกพริกหวาน ลบลบเป็นบวก เห็นใช่ไหม เอานี่เอานี่ โอ
อยากรัก้
ย กูสิอยากเฮ็ดงานอยู่ดิ
ผ่านมาแล้วครับเหี้ยอะไรก็ โอ๊ย
ไอ้ก็อยากเฮ็ดงานอยู่ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล ดื้อว่ะเน่า นู่นเหรอนี่ไหม
โอ๊ย
นี่ไหม
ยังไม่ได้
เอานี่ไหม เอานี่ไหม
เอา
โอ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้
ถ้ารุ่นเดียวกันกูโบกแล้วเนี่ย กูห้ามไม่ฟังเลย
น้ำตาร้องไห้
แลบลิ้นแลบลิ้น
โอเค ปล่อยพี่ไปได้ยัง
โอเคคุณโจ้คุณโจ้ได้คุณโจ้
<laughs> เดี๋ยวค่อยส่งให้พี่ดูก็ได้
เจอกันนะพี่เจอาครับพี่เจอา
ตัดแล้วค่อยส่งให้พี่ดู
คุยกับใครอ่ะ อ๋อ
คุยกับมึงอะพี่
โอ้ย
หยอกหยอก Happy birthday คร
มันัจะไม่ติด
บ
เสื้อขาวใช่ไหมมันจะไม่
love love นะจ๊ะ
ไม่ตีมันใส
ลอกมาติด ไม่กูกลัวไอ้เหี้ยทาแล้วแบบหมึกลอกออกมาติดเสื้ออย่างเงี้ย
เดี๋ยวแวะไปหานะพี่เจ
เออชาปลาฉลาม
พี่เจเขาได้ยินผมปะเนี่ย
แต่ จางดีเนาะ
พี่ใส่ AirPods
พอเหรอ
<laughs> โอเคครับเจอกันแล้วออกยังไงอะ
โอเคพี่โจสวัสดีครับ ฝาก Happy birthday พี่เจด้วย
พี่เจครับฝาก happy birthday ด้วยครับ
เออขอบคุณครับบอสเฮงๆ
เดี๋ยวเลยพี่
โอเค
ปังๆนะไอสัตว์เมื่อวานไม่แฮปกู
ไม่แฮป
<laughs>
เมื่อวานก็เจอ
อะไร เจอกันเจอกัน
เดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
อ๋อโอเคโอเคครับครับเจอกัน
โอเคครับ
จุ๊บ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 
แล้วเอาออกยังไง
จัดให้ โอเค อันนี้คือพี่อาจะดูต่อปะเนี่ย
กินหมดมึงกินแล้วเนี่ย
แบตจะหมดปะเนี่ย
มึงกินหน่วยนั้นเลยแล้วมึงห้ามใครมึงเอาเท่าไหร่ถ้ามึงน้ำตาไม่ไหลอ่ะกูจะจ่ายตังค์มึง
จริงปะ
เห็นปะ
มึงจะสิจื้อจริงปะ
นี่
กินตัวเทียบตัวแดนเป็นไหน
ฮะเอาบอสมึงกินบอส
งูแจ็คบักพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกบ่
ลองแล้วเผ็ดจนปากสั่นอ่ะ มึงแล้วเผ็ดนานมากอ่ะ แฮมกินให้กูดูเลย
โอ้ยงูจะครบอยู่ไหม
แม่มันอยากลองก็เด้แต่ไม่ใช่แค่มันบ่ลองจะไม่ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ไงว่ามันเผ็ดที่สุดในโลกจริงหรือเปล่า
เออจริงปะ
ก็อาจจะใช่ ถามดูว่าอันนี้กินเข้าไปอันนี้กินพริกกะเหรี่ยง
กินแม่
เออแล้วอันนี้กับอันนั้นอันไหนหนักกว่ากัน
พริกนี้มันเผ็ดนาน
ใช่ไหม
แต่พริกกะเหรี่ยงมันไม่นานขนาดเนี้ย
ใช่ไหม
แต่หนูว่ากะเหรี่ยงก็ไม่สู้นะมันร้อนด้วย
ใช่ไหม
น้ำตาไหลอ่ะ
หมดแล้วหนาว
ไอ้จริงๆพี่เขา acting นะทุกคน
ใช่ไหม
เพราะหลังกล้องพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะแกล้งแม่เขาแบบ acting มาแบบ เฮ้ย อะไรอ่ะ จริงไหมเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น พี่ไอ้พูดคำหยาบในคลิปแน่เลย ทุกคนแป๊บนึง มันส่งของขวัญให้ไม่ได้แล้วปะหรือว่าอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันขึ้นเตือนอ่ะ เอาก็ได้นี่หว่า
แบบเนี้ยมันบ่ลองจะไม่ถ้าเราไม่ลอง
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะมันขึ้นเตือนอ่ะ เฮ้ยฉันบินได้ด้วย
นกสองปี
อ้าวทำไมมันได้อ่ะ เมื่อกี้มันขึ้นเตือนอ่ะทุกคนโทษที
พี่มิ้นโหถ้าคบไอ้จริงนะคบได้ไม่ถึง2 ปี นะโอ้ยไอ้บ้าไปเนี่ย9 ปี
ว่าจะหายอะแม่
เม็ดที่ขายตอนไหนหรือเปล่า
ขายตอนไหน
เม็ดที่ให้ดูหรือเปล่า
พี่มิ้นแต่งตัวนี่คือเป็นแบบ
แบบเนี้ยใช่ไหมเด้อ
ต้องอันไหนวะเนี่ยอันไหนต่อ
อ๋อกูเหมือนโอเค
อันนี้คลิปอะไรอ่ะ อ๋อคลิปเก่า ไลฟ์ของคุณไม่มีสิทธิ์ได้รับการแนะนำและถูกจำกัดในการค้นหาเนื่องจากมีเนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับหรือผลิตซ้ำมีจริงปะเนี่ย เอ้ย จริงไหมเนี่ย ทุกคนฉันโดนแล้ว เดี๋ยวฉันอาจจะต้องขอกรุณาหนีลงไลฟ์อ๋อ เออ มันมาจากอีกกล้องปะใช่ไหม
ไม่มาไม่
กินได้เลยลูก
อาจจะเพราะอย่างนั้น ด้วย น่าจะเพราะเปิดคลิปหมายถึงว่า เหมือนเราเอาคลิปมาแบบ อ๋อ โอเค โอเค บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันครับ see you นะ
ตอนนี้เราเดินทางมา
คนขึ้นอยู่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันต้องเดี๋ยวผมขอแคปใน